SUPERCHART
อันดับที่ 10 ถ่าจักคราว จา สิงห์ชัย ไทดอลมิวสิค
เป็นจั่งใด
ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะสำหรับถ่าจักคราว ซิงเกิลล่าสุดจากหนุ่มจา สิงห์ชัย ไทดอลมิวสิคเรียกว่าโดนใจคนไกลบ้านไปเต็มๆ ทั้งเนื้อหาเพลงดนตรีเสียงร้อง ลงตัวไปหมดค่ะทำเอาซิงเกิลนี้เข้าไปยืนอยู่ในชาร์ต 10 อันดับเพลงดัง 90 ลูกทุ่งรักไทย เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีครับผมจา สิงห์ชัยครับนะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อนะครับเพลงผม ติด1ใน 10นะครับของลูก90ลูกทุ่งรักไทยนะครับฉะนั้นก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับที่มาฟังเพลงของบักหลานะครับก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณคลื่น90ลูกทุ่งรักไทยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาฟังเพลงของบักหลาเด้อนะครับจา สิงห์ชัยขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องด้วยครับถ่าจักคราวครับขอบคุณครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทย